สวัสดีค่ะทุกคน เราก็จะรีวิวเล่มนี้ค่ะ เล่ม BONSAI นะคะ จากสำนักพิมพ์ salmonbooks คู่รักชายหญิงคู่หนึ่งนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยก็มาเจอกันแล้วตกหลุมรักกันก็จะแบบมีไลฟ์สไตล์ที่แต่ละคนก็คือทั้งคู่เข้าใจกันแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออมันใช่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ในเส้นทางหนึ่งอะค่ะ ทุกคนก็เติบโตแล้วก็ไปใช้ชีวิตที่ตัวเองเลือกเดินหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็มีวันจากลากันอีกหนึ่งที่เราประทับใจในเล่มนี้ค่ะ การเล่าของนักเขียน ตัวละครหลักมีช่วงเวลาที่ผ่านมามีเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงนักเขียนก็เอามาเล่า เราก็แบบอ่านๆไปแล้วรู้สึกว่าทำไมต้องปูด้วยนะ พอก็รู้เหตุผลทำไมนักเขียนถึงใส่มา ซึ่งมันแบบทำให้ความรู้สึก ตอนที่จะถึงหน้าสุดท้ายอะมันแบบบีบเค้นแบบเขียนในเรื่องของความรักที่มันไม่ได้จบลงด้วยการที่ทั้งคู่มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ happy ending ถ้าให้คะแนน จริงๆตอนเนี้ยก็ยังคิดอยู่เลยว่าให้คะแนนยากมากๆ เหมือนเรื่องมันดูจะไม่มีอะไร แต่ว่าเราก็ชอบในการแบบผูกตัวละครแล้วก็ ตอนจบ ความเศร้ามันถึงหน้าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือแบบ หน่วงอ่ะ มันดีมากๆ ให้เป็น4 เต็ม 5 มันเป็นเล่มที่สนุกแล้วก็มากกว่าจำนวนหน้าทุกคน คืออยากให้ลองอ่านคือมันแบบ นิดเดียวเองอ่ะ แนะนำ